เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี แล้วก็สวัสดีทางครับ ก็วันนี้นะฮะ มาอยู่ใน อ่า คอนเทนต์ของคำถามที่ว่า พี่ครับ อ่า งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่จะเติมเกมเนาะ จะต้องจัดเตรียมงบยังไงนะครับ หลายๆคนก็สอบถามไปในเพจเนาะ ผมเองก็ได้แวบๆดูนะครับ ก็มีเพื่อนหลายๆคนเนาะ ถามเข้ามาเยอะมากเนาะ แล้วก็มีพวกที่ตอบว่า อ่า ขายบ้าน ขายรถเลยเนาะ แล้วก็เติมเท่าไหร่ก็ไม่พออะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดว่า ไอ้มันกวนเราหรือเปล่าวะ เฮ้ย community แม่งมีแต่พวกปั่นๆว่ะ แล้วเราจะมาดูครับว่าปั่นจริงหรือเปล่าเนาะ เอาแค่ง่ายนะครับ เอาง่ายๆเดี๋ยวผมผมยกตัวอย่างแค่กิจกรรม โอ้แป๊บนึงนะฮะ พอดีว่าเปิดเพลงใน YouTube เนาะ เพื่อที่จะทำซาวน์นะครับ ก็เมื่อกี้นี้ก็จะเป็นเพลงจากเกมปังย่า ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า คิดว่าน่าจะไม่นะครับ ก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ฟังกันไปยาวๆ เนาะ ก็เอาง่ายๆครับ คือถ้าคุณบอกว่าเติมเท่าไหร่ถึงจะพอ เนาะ มัน มัน มันไม่พอครับ แต่เราต้องคิดว่าเราจะเติมเท่าไหร่ เนาะ ห้าร้อย สองร้อย วี พี สี่ พอ เนาะ หรือว่าจะ จะน่าจะเต็ม เนาะ ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าเราจะรู้ว่ากิจกรรมของเกมเนี่ยทำอะไรไว้ต้อนรับกับ อ่า พวกที่กระเป๋าหนักๆนะครับ เอาง่ายๆครับ อันนี้ก็คือแค่เจ็ดวันแรกเนาะ อ่า วิดีโอก็บอกอยู่แล้วนะครับ ไอ้รูปภาพก็บอกอยู่แล้วว่า อันนี้ก็คือเติมสะสมเจ็ดวันจำนวนที่กำหนดเนาะ ไม่รวมตำลึงมอบ เนี่ย จะอยู่ในกิจกรรมเจ็ดวันแรกเนาะ เรามาดูอย่างแรกครับ อ่า พันสองร้อยแปดสิบ ตำลึงนะครับ ก็จะได้สร้อยสี่ สีแดงสองดาว ซึ่งสีแดงสองดาวตัวเนี้ย มันไม่มีดอกจากดันเจียนเลยเนาะ ก็ต้องเติม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ตำลึงในเกมเนาะ เป็นเงินเท่าไหร่ก็คิดกันเอานะครับ สเต็ปที่สองครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ตำลึงนะครับ ก็จะได้เสื้อหล่อๆเท่ๆมา สีดำนี้นะครับ อือฮึ ก็ของแถมมากมายนะเราก็ดูหลักๆแล้วกันนะครับ สี่ครับ เติมสะสม สี่พันหกร้อยแปดสิบ ตำลึงได้แมวกวักเนาะ แล้วก็หีบลิขิตส้ม เนาะอันนี้จะเป็นเลือกหีบลิขิตส้ม คุณจะเลือก เอ ที เค เจาะเกาะ หลบหลีกอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ สี่พันหกร้อยแปดสิบ ตำลึงรอคุณอยู่ นะครับ เก้าแปดแปดศูนย์ ตำลึง อี พี คูณสามนะครับก็รอคุณอยู่อีก อ่ะเรามาดูที่ เก้าแปดแปดศูนย์ เนี่ยได้อะไร เติมเท่าไหร่แล้ว สองพันเจ็ดร้อย บวกครับ บาทไทยนะ เก้าแปดแปดศูนย์ ก็รอรับคุณอยู่ นะครับ แล้วเรามาดู หนึ่งแปดแปดศูนย์ ได้แพนด้า แพนด้าเนี่ย หนึ่งแปดแปดศูนย์ เนาะ เท่าไหร่ นะครับ กดขึ้นคิดเลขเลยครับ หนึ่งแปดแปด แปดศูนย์ หาร สองพันเจ็ด เดี๋ยวนะทำไมมา แปดพันสี่ร้อย เติมสองแพ็คนะครับ หกพัน บาท ได้แพนด้าขี่ นะครับ หกพัน แล้วนะครับ ไปกันต่อครับ ตอนแรกอ่ะ คุณจะหยุดอยู่ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าหน้าจอของคุณอ่ะ มันอยู่ที่ เก้า สองเก้าแปดแปดศูนย์ เนาะ คุณจะต้องรู้บรรลุ สองเก้าแปดแปดศูนย์ ก่อนถึงจะไปขั้นต่อไปได้นะครับ สองเก้าแปดแปดศูนย์ เท่าไหร่ สองเก้า แปดแปดศูนย์ ตำลึง เป็นเงินเท่าไหร่ อือฮึ เก้าพันหก เนาะ เปิด เปิดเซิร์ฟมา เติม เก้าพันหก ได้เซตนี้ นะครับ ยังไม่จบครับ หกหมื่น ตำลึง นะครับ ได้อาวุธ ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้ว เนาะ น่าจะเป็นฝุ่น ฝุ่นทอง อะไรสักอย่าง เนาะ ก็ว่ากันไปจนแสนห้าหมื่นตำลึง คุณจะได้เสือดาว สีดำ นะครับ ไปครับ อันนี้เจ็ดวันแรกนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นตำลึงรอคุณอยู่ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นตำลึง เป็นเงินเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นแปดพัน บาท แค่เปิดเซิร์ฟเจ็ดวันแรก อ่า จี เอ็ม ก็ต้อนรับเศรษฐีแล้วครับว่าใครมีเงิน ถึง สี่หมื่นแปดพัน บาท ในเจ็ดวันแรกก็จัดมาครับ ก็คือใครคิดว่า ลงไป สี่หมื่นแปดพัน บาทแล้ว โอ้โห ฉันสบายแล้วครับ เกมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นของฉันแน่นอน ตามผมมาดูครับ ถ้าคุณลงทุนไป สี่หมื่นแปดพัน คุณจะได้อะไร หนึ่งครับ วี ไอ พี สี่ ขึ้นไป วี ไอ พี ห้า ต้องใช้จ่ายตำลึง นะครับ สามร้อยหกสิบ หกสิบ แต้ม นะ ผมคิดให้แล้ว สั้นๆกระชับกระชับเลย คุณต้องใช้ เมื่อกี้นี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณมีเงินใช่ไหม หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำลึง และคุณใช้จ่ายเลย ให้ครบ สามหมื่นหกพัน ตำลึง คุณจะมี วี ไอ พี สี่ เป็น วี ไอ พี ห้า มา เนาะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่มีเติมแสนห้าหรอกครับ แสนห้าตำลึงตอนแรก แล้วคุณอยากจะอัพ วี ไอ พี ของคุณจากสี่ไปห้า คุณใช้เงินเท่าไหร่ นะครับ สามหมื่นหกพัน ตำลึงรอคุณอยู่ให้ใช้จ่าย นะครับ ก็คือจะต้องมีการซื้อไอเทมในเกมเนาะ เพื่อที่จะอัพ วี ไอ พี สี่ เป็นห้า เนาะ คุณจะต้องใช้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า คุณบอกว่าไม่มีตังค์แล้วมี วี สี่ เติมไป สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาท ก็ได้ วี ไอ พี สี่ มา บางคนทำไมขึ้น V มากเขาเติมเป็นหมื่นเลยนะ ไม่ใช่ครับ บางคนเขาใช้เวลาเล่นนานๆ วันหนึ่งมาได้ห้าแต้มครับ สามร้อยหกสิบ แต้ม หารห้า คุณต้องใช้เวลา สองเดือนนิดๆ เนาะ สายสายที่ว่าเติมแค่ วี ไอ พี สี่ นะ คุณต้องล็อกอินทุกวันเวลา สอง เดือนนิดๆ เพื่อที่จะอัพจาก L วี ไอ พี สี่ เป็น วี ไอ พี ห้า ครับ
Who are these people?
สอง เดือนนิดๆนะ ไม่ต้องเติมเงินเลย เติมแค่ สามสี่ร้อย บาท คุณก็มี วี ห้า ได้ เนาะ แค่ขยันเล่นทุกวันนะครับ คุณมาดูต่อครับว่า อะไรรอคุณอยู่ครับ ผมบอกผมไม่ไหวแล้ว ผม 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 วี ไอ พี ห้า ผมจะขึ้น วี ไอ พี หก ผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ วี ไอ พี ห้า นะครับ ขึ้น เอา พอดี YouTube มีโฆษณา เวรกรรมเลยฮะ ติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่รู้ นะครับ ปวดเฮดเลย ติดไหม ไม่รู้อัดมาเก้านาทีแล้ว อ่ะไม่เป็นไรครับคลิปนี้ถือว่า ไม่ เอ่อถ้าติดเหลืองก็ไม่ไม่ว่ากันครับช่างมันผม ชิวๆอยู่แล้ว เก้าร้อยห้าสิบแต้ม จากห้าไปหกครับ จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องใช้ถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ห้าพัน โอ้ไม่ใช่ครับโทษโทษโทษประธานโทษ ห้าไปหกเนี่ยต้องใช้ เก้าหมื่นห้าพัน ตำลึงหรือตีเป็นเงิน สามหมื่น บาทครับ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า พี่ผมไม่มีเงินผมออนทุกวันได้ไหมได้ครับน้อง ห้าร้อยห้า เก้าร้อยห้าสิบแต้มหารห้าครับหนึ่งร้อยเก้าสิบวันหารสามสิบ หกจุดสาม เดือนบวก สองจุดสี่ เดือน จาก L วี ไอ พี สี่ ขึ้นเป็น วี ไอ พี หก คุณต้องล็อกอิน แปดจุดเจ็ด เดือน หรือ แปด เดือนเกือบ เก้า เดือนครับ ในการที่จะขึ้น วี ไอ พี ฟรีๆนะ แต่ถ้าเกิดว่า อยากจะขึ้นเร็วๆก็ต้องใช้จ่ายตำลึงเยอะๆนะครับร้อยตำลึงเท่ากับหนึ่งแต้มเนาะ คุณต้องใช้ถึง เก้าหมื่นห้าพัน ตำลึงหรือ สามหมื่น บาทอ่ะ พี่ผมมีเงินผมรวย ไปกันต่อครับไปกันต่อ คุณบอกว่าคุณ วี ไอ พี หก แล้วผมอยากจะขึ้น วี เจ็ด แล้วครับเท่าไหร่ เท่าไหร่จ๊ะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มรอให้คุณใช้จ่ายอยู่คูณร้อยก็เป็น สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตำลึง นะครับเฉลี่ยเติมก็ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับให้คุณปลดล็อก วี ไอ พี หก ขึ้นเป็น วี ไอ พี เจ็ด เมื่อกี้นี้ แปดจุดเจ็ด เดือนแล้วนะครับ แปดจุดเจ็ด เดือนแล้วสำหรับเติม สี่ร้อย บาท แปดจุดเจ็ด เดือน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หารห้าครับเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบ วัน เนาะวันละห้าแต้ม นะครับ หาร สามสิบ สิบสี่จุดสาม เดือนบวก แปดจุดเจ็ด เดือนเท่ากับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ เดือนหาร สิบสอง ครับคุณต้องเล่นเกือบสองปีครับ เติม สี่ร้อย บาท แล้วคุณต้องเล่นไป สอง ปี เนาะ เพื่อที่จะขึ้นจาก วี พี สี่ เป็น วี พี เจ็ด ครับ สรุปค่าเสียหายครับ ถ้าคุณเติมในระยะเวลาอันสั้นนะ จาก วี พี สี่ ขึ้นเป็น วี พี หก คุณจะโดนไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งพัน บาท ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับดาวน์โหลดได้แล้วนะ อ่ะดาวน์โหลดได้แล้วต่อครับ เกมเนี้ยมันมี สิบห้า มั้ง วี ไอ พี เอาง่ายๆครับผมไปเจอ วี พี สิบสอง มา นี่คือแต้มของ วี พี สิบสอง ที่จะไต่ขึ้น วี พี สิบสาม ครับ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย แต้ม ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยแต้ม คุณฟังไม่ผิดครับ คูณร้อยครับ คุณต้องใช้ตำลึง ห้าล้านแปดแสนสี่หมื่นตำลึง เพื่อที่จะขึ้นจาก วี ไอ พี สิบสอง เป็น วี ไอ พี สิบสาม ครับ ห้าล้านแปดแสน ตำลึง ตีเป็นเงิน หนึ่งจุดแปด ล้านครับ แคมรี่มาแล้วนะครับ แคมรี่มาแล้ว หรือว่าบ้านหรูๆหนึ่งหลังแล้วนะครับ สำหรับคนที่ขึ้น วี พี สอง คิดว่าจะต้องตั้งงบเท่าไหร่ดีครับ ในการที่จะเล่นเกมนี้เนาะ อันนี้คือเกมเขาทำไว้ให้สำหรับคนที่มีเงินเนาะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่มีเงินจะเล่นไม่ได้เนาะ อืม แต่ให้รู้ไว้ว่าถามว่าจะต้องเติมเท่าไหร่ ตอบไม่ได้ครับ แต่อยู่ที่ว่าเพื่อนๆตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่ เล่นยังไงเล่นสนุกสนานก็ สามร้อยสี่ร้อย บาท เซิร์ฟเขาก็ไม่ว่าอะไรครับ เกมมันทำให้มาเล่นฟรีๆอยู่แล้วเนาะ เสพคอนเทนต์เกม เสพมิตรภาพเนาะ หรือเสพความหัวร้อนก็แล้วแต่ แต่ถามว่าจะต้องเติมเท่าไหร่วันนี้คุณเห็นภาพแล้วนะครับ วี พี สิบสอง ขึ้น สิบสาม แค่หนึ่งขั้น หนึ่งจุดแปด ล้าน เมื่อกี้นี้ผมค้างไว้ที่ วี พี หก ขึ้น วี เจ็ด เนาะ อ่ะ ผมเฉลี่ยให้ วี พี หก ขึ้น วี พี เจ็ด หกหมื่นเก้า วี พี เจ็ด ขึ้น วี พี แปด ก็อีกประมาณ สามหมื่น ก็ประมาณสัก เก้าหมื่น แปดไปเก้าก็ประมาณสักแสนสองเนาะ เก้าไปสิบก็ประมาณสักแสนห้า เฉลี่ยแล้วครับ เบนซ์หนึ่งถึงสองคัน อันนี้ใครมีเบนซ์ ซี แอล เอส เนาะ ราคา สองสาม ล้านเนี่ย ผมว่าขายมาเติมเกมก็เติมได้ไม่หมด อาจจะต้องขาย ซี แอล เอส สองคันหรือบ้านอีกหนึ่งหลังเนาะ เพื่อที่จะเติมให้มันเต็มแบบคาราเบลให้มันซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างในเกมนะครับ อาจจะต้อง ซี แอล เอส สักสองคัน ก็คือรถเบนซ์นะครับ แล้วก็บ้านพร้อมที่ดินอีกสักหนึ่งเนาะ ขายไปเลย แล้วก็มาเล่นเกมเนาะ แล้วก็นอนข้างถนนเอาอะไรเงี้ย อืม อ่ะ เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นเอารูปมาจากในเพจของยงฮีโร่นะครับ ในเพจของ Yonghero ทุกวันนี้เขาจะมีปฏิทินเนาะ อันนี้ก็เป็นปฏิทิน สองพันยี่สิบสี่ เดือนมกราคม เห็นปะครับ วันที่หนึ่ง festival ก็คือวันปีใหม่เนาะ สองถึงสามก็ถือว่า short event คืออีเวนต์ระยะสั้น สองสาม วัน พร้อมอสัตว์ขี่อะไรเงี้ยมาขายเนาะ แล้วก็ห้าตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบอ่ะมันจะเป็นอีเวนต์ยาว อีเวนต์ยาวเป็นยังไงครับ อีเวนต์ยาวคือเป็นอีเวนต์ที่วันแรกของอีเวนต์เนี่ยจะมีแมวกวักเนาะกลางกลางอีเวนต์จะมีคูณสองเติมคูณสองเติมแปดร้อยได้พันหกอะไรเงี้ยมันจะมีโบนัสคูณสองอยู่ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่เจ็ดวันพอดีเลยเนาะในการส่งไอเทมเข้าระบบเซิร์ฟ ในช่วงจำนวนของการส่งของเนี่ยจะมีอยู่ค่าหนึ่งที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์คูณ อี เอ็กซ์ พี สอง ทั้งเซิร์ฟเวอร์ในการลงดัน อี เอ็กซ์ พี แนะนำคนที่เล่นคนที่จะลงเล่นใหม่นะครับ ให้พยายามเล่นปฏิทินที่มันเริ่มต้นวันแรกของอีเวนต์ยาว เช่นวันที่ห้ามกราคม หรือวันที่สิบเก้ามกราคม เห็นไหมครับ สิบเก้ามกราคมเนี่ยมันจะมีอีเวนต์ยาวอยู่ ซึ่งคนที่จะเล่นใหม่ แนะนำให้ลงวันที่สิบเก้ามกราคมครับ เพราะในตลอดเจ็ดวันของคุณน่ะถ้ามีเพื่อนส่งของ อี เอ็กซ์ พี คุณจะขึ้นแบบเร็วสุดๆเนาะและก็ตามคนก่อนหน้าแทบจะทันเลยก็ได้เนาะเพราะว่าเริ่มเล่นใหม่คนเยอะส่งของเยอะ อี เอ็กซ์ พี ยกเซิร์ฟแจ๋วครับ ประมาณนี้เนาะหนึ่งแสนห้าตำลึงคุณก็จะได้เนี่ยครับ เสือขาวหล่อๆ เอาไปขี่เนาะซึ่งตัวอย่างสองท่านเนาะที่ผมเล่นมาที่ว่าเติมหนึ่งแสนห้าหมื่นตำลึงเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นตำลึงเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่วะ คิดแป๊บเนาะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน หารแปดพันสี่ร้อยคูณสองพันเจ็ดเนี่ยได้เสือขาวเนี่ยเติมสี่หมื่นแปดเนาะมีอยู่สองคนนะที่เจอก็คือสายฟรีหนึ่งคนแล้วก็ซอมบี้อีกหนึ่งคนเนาะที่ภายในเจ็ดวันแรกอะเติมสี่หมื่นพันสี่หมื่นแปดร้อยสี่หมื่นแปดพันบาท แต่ถ้าเขาไม่เติมผ่านร้านเขาก็จะประมาณสักห้าหกหมื่นไปเลย ในช่วงเจ็ดวันแรกนะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีเงินเนาะก็ดีครับ มีก็ใช้นะ มีตังก็ใช้ไปนะครับ อันนี้ถ้ามีความสุขในการเล่นเกมก็ยินดีนะครับ มีอะไรอีกไหมที่ผมจะบอกเนาะก็ไม่น่ามีเนาะก็เดี๋ยวจะทิ้งท้ายครับวิดีโอไปด้วยของการดูความหล่อของไอเทมไอเทมหนึ่งเนาะที่เรียกว่าเป็นไอเทมที่ต้องใช้หกหมื่นตำลึงเนาะ
เมื่อก่อนรู้สึกเจ็บเหงือกเสียวฟัน
เอาอีกแล้วครับโฆษณาอีกแล้ว เนี่ยฮะ จะเป็นตัวนี้ครับ อ่า เป็นรูปหมัดเห็นไหม อันนี้แหละครับ ทิ้งท้ายกันไปด้วยภาพ กีฬามันๆ เนาะ สวัสดีครับผม